ค่ะ มาทุกคน วันนี้ขออนุญาตแต่งตัวโปนิดนึง อุ้ยเขินนะ สวัสดีค่ะ อุ้ยเขินนะ สวัสดีค่ะมาวันนี้ใครยังไม่ได้เลขสามตัวรัฐบาลไทยบ้าง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใครยังไม่ได้บ้างคะ ทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างนะ มา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าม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 าเร็ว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  อุ้ยคนดูเยอะอีกวันนี้อ่ะ สวัสดีค่ะ กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็คือมันเป็นวันสงกรานต์วันสุดท้ายเลยเดี๋ยวเจ๊ขอไปเล่นน้ำก่อนเดี๋ยวจะมาให้รัฐบาลไทยก่อนใครยังไม่ได้เลขสามตัวรัฐบาลไทยเจ๊นุกกดเลขเก้ามา กดเลขเก้ามาเลยตอนนี้มาแปดร้อยคนเก้าร้อยคนสวัสดีค่ะมา สวัสดีค่ะ ขอคนละทุกคนแป๊บนึงนะเจ๊ขอดาวโจนให้แคป มาสวัสดีค่ะทุกคน สวยเกินไปแล้ววันนี้ขออนุญาตแบบเซ็กซี่นิดนึงเป็นวันสงกรานต์ที่เจ๊จะเออ วันที่สิบสิบสี่แล้วเนาะ
สิบห้า
สิบห้า
เฮ้ยสิบสี่
สิบสี่
อะไรเออ
อามาสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
เออเออรู้แล้วรู้แล้ว
มาทุกคน ทุกคนเห็นลิงก์ด้านล่างปะ เห็นลิงก์ด้านล่างไหมคะ ใครยังไม่ได้รัฐบาลไทยบ้างรัฐบาล กดเข้ากลุ่มฟรีด่วนค่ะเดี๋ยวเจ๊จะปล่อยเลขสองตัวรัฐบาลไทยแล้วนะคะทุกคนเข้าห้องกลุ่มฟรีใครจะเอาดาวโจนส์รัฐบาลไทยลิงก์ด้านล่างตอนนี้เลยเจ๊รับยี่สิบคนสุดท้าย เต็มคือเต็มค่ะ รัฐบาลไทยสามตัวใครยังไม่ได้กดคนละสองแชร์ ด่วนค่ะมา รัฐบาลไทยนะ เจชอบนะคะงวดนี้เจชอบเลขหนึ่งกับเลขแปด กดลิงก์ด้านล่างนะคะทุกคนค่ะใครที่ไม่เคยเข้ากลุ่มฟรีเจนุกเลยด่วน ตั้งลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะวันนี้ขออนุญาตแบบโป๊นิดนึงนะ เออแบบขอไปอ่อยผู้อ่อยเพอหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะใครอยากเข้ากลุ่มฟรีเจนุกห้าสิบคนสุดท้ายรีบกดเลยด่วน เร็วๆค่ะด่วนส่วนนี้พอแล้วไม่ลดแล้วค่ะเจไม่ลดลงแล้วแค่นี้พอแล้วสวยๆเนาะ มารัฐบาลไทยงวดนี้นะตัวเด่นเจ๊ชอบเลขหนึ่งกับเลขแปด ตัวเด่นนะแต่เจ๊เน้นไปที่แปดจริงๆอะหนึ่งแปดสองสวยนะตัวเด่น <coughs> มาทุกคนกลุ่มฟรีแรกกลุ่มเต็มแล้วนะคะ กลุ่มเต็มแล้วนะคะเหลือกลุ่มที่สอง ลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้มา เจนุกชอบ งวดนี้เจนุกชอบเลขหนึ่งกับเลขแปดแล้วก็เลขสองแต่ว่า หนักไปที่เลขแปดซะส่วนใหญ่นะคะ ก็งวดนี้ถ้าเบิ้ลนะ อย่าเบิ้ลเลยขอร้องขอร้องงวดนี้ออกเบิ้ล นะคะล่าสุดไทยรัฐนะคะแบบว่าติดต่อมาไทยรัฐออนไลน์ติดต่อมาหาเจนุกนะคะคือ อยากจะถามเลขเด็ดงวดนี้แล้วก็ เหมือนแบบว่า ให้แบบว่า อวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยอะไรอย่างนี้ทุกคนค่ะลิงก์นี้เข้าได้
ใส่หมวกหรือติดกิ๊บ
นี่ใส่หมวก
เอาใส่หมวก
ทุกคนค่ะลิงก์ด้านล่างทุกคนกดเข้าไปเลยกลุ่มแนวทางฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตอนไหนค่ะเพราะว่าเจ๊ไปผ่ากระเดือกมาเจ๊เสื้อสวยสั่งที่ไหน อืมยังไงเดีย สั่งในเพจอ่ะไม่รู้ว่า เอออ่ะมาพร้อมยัง พร้อมยังลิงก์ด้านล่างเรากดเพื่อนๆยี่สิบคนสุดท้ายกลุ่มเต็มกลุ่มจะเต็มแล้วค่ะ โอเคทุกคนรีบกดเข้าได้เลยตอนนี้นะคะเดี๋ยวเจ๊จะให้ดาวโจร แล้วก็สามรัฐนะคะทุกคนอ่ะอันนี้ก็คือเป็นรัฐบาลไทยเลขสามตัว <coughs> เดี๋ยวเจ๊จะปล่อยเลขสองตัวให้นะทุกคนทุกคนรีบเข้ากลุ่มรีบเข้ากลุ่มตอนนี้เลย
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เข้ากลุ่มฟรีที่ลิงก์ด้านล่างตอนนี้ค่ะ โอเคมานะคะงวดนี้นะคะก็ชอบ เลขหนึ่งเลขสองเลขแปดเอาไปตัดเล่นได้นะคะเจ๊ก็ไม่รู้ว่า งวดนี้จะออกแบบไหนอีกรัฐบาลไทย <coughs> โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปเอากลุ่มดาวโจรได้เลยดาวโจรวันนี้ โอเคค่ะทุกคนบ๊ายบายเจ๊ลงแล้วนะ เจ๊นุกชอบ งวดนี้เจ๊นุกชอบเลขหนึ่งกับเลขแปดแล้วก็เลขสองแต่ว่า หนักไปที่เลขแปดซะส่วนใหญ่นะคะ ก็งวดนี้ถ้าเบิ้ลนะ อย่าเบิ้ลเลยขอร้องขอร้องงวดนี้ออกเบิ้ล นะคะล่าสุดไทยรัฐนะคะแบบว่าติดต่อมาไทยรัฐออนไลน์ติดต่อมาหาเจ้นุ๊กนะคะคือ อยากจะถามเลขเด็ดงวดนี้แล้วก็ เหมือนแบบว่า ให้แบบว่า อวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยอะไรอย่างนี้ทุกคนค่ะลิงก์นี้เข้าได้
ใส่หมวกหรือติดกิ๊บ
นี่เคยหมด
เอาใส่หมวก
ทุกคนค่ะลิงก์ด้านล่างทุกคนกดเข้าไปเลยกลุ่มแนวทางฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตอนนี้ค่ะ เสียงแหบ เดี๋ยวก็หายค่ะเพราะว่าเจ๊ไปผ่ากระเดือกมาเจ๊เสื้อเสื้อสวยสั่งที่ไหน อืมยังไงดีอะสั่งในเพจอะไม่รู้ว่า เอออ่ะมาพร้อมยังพร้อมยังลิงก์ด้านล่างเรากดเพื่อนๆยี่สิบคนสุดท้ายกลุ่มเต็มกลุ่มจะเต็มแล้วค่ะ โอเคทุกคนรีบกดเข้าได้เลยตอนนี้นะคะเดี๋ยวเจ๊จะให้ดาวโจน แล้วก็สามรัฐนะคะทุกคนอ่ะอันนี้ก็คือเป็นรัฐบาลไทยเลขสามตัว <coughs> เดี๋ยวเจ๊จะปล่อยเลขสองตัวให้นะทุกคนทุกคนรีบเข้ากลุ่มรีบเข้ากลุ่มตอนนี้เลย
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เข้ากลุ่มฟรีที่ลิงก์ด้านล่างตอนนี้ค่ะ โอเคมานะคะงวดนี้นะคะก็ชอบ เลขหนึ่งเลขสองเลขแปดเอาไปตัดเล่นได้นะคะเจ๊ก็ไม่รู้ว่า งวดนี้จะออกแบบไหนอีกรัฐบาลไทย <coughs> โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปเอากลุ่มดาวโจรได้เลยดาวโจรวันนี้ โอเคค่ะทุกคนบ๊ายบายเจ๊ลงแล้วนะ เดี๋ยวมาไลฟ์สดใหม่พรุ่งนี้